สวัสดีครับ วีดีโอนี้จะมาแนะนำการจองตั๋วเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ผ่านแอปพลิเคชันนกแอร์ในระบบ iOS นะครับ ซึ่งผมใช้ iPad เครื่องนี้ในการสาธิตให้ท่านดูว่า หากเราต้องการจะจองตั๋วหรือเช็คเที่ยวบินของนกแอร์ผ่านแอปเนี่ยเราต้องทำยังไง มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกท่านต้องโหลดแอปพลิเคชันนกแอร์ลงเครื่องก่อนนะครับ เมื่อโหลดเสร็จก็คลิกไปที่ไอคอนนกแอร์ได้เลยครับ คลิกเข้ามาจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ หากท่านต้องการจะจองตั๋วเครื่องบินให้คลิกไปที่เครื่องหมายเครื่องบินนะครับ ไอคอนเครื่องบินที่อยู่มุมบนซ้ายครับว่าจองตั๋วเครื่องบิน เมื่อคลิกเสร็จมันจะมาถึงหน้าจอนี้ หน้าจอนี้จะบอกว่าท่านจะเดินทางแบบเที่ยวเดียวหรือไปกลับนะครับ จากไหนไปไหน วันที่เดินทาง และจำนวนผู้โดยสารเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากผมจะสาธิตการจองแบบเที่ยวเดียวก่อนนะครับ ผมก็คลิกที่เที่ยวเดียวหนึ่งครั้งนะครับ จากก็คือต้นทาง ต้นทางเนี่ยเราสามารถคลิกที่แถบนี้เพื่อจะดูว่านกแอร์เขาบินจากไหนไปไหนได้บ้างครับ คลิกมาก็จะเจอเที่ยวบินภายในประเทศเยอะมากครับ นกแอร์เขาจะบินครอบคลุมทั่วทุกภาคนะครับของประเทศไทยเรา อุดร อุบล นครพนม น่าน พังงา พิษณุโลก เชียงใหม่ และนอง ร้อยเอ็ด นะครับ ภูเก็ต กระบี่มีหมดนะครับ รวมไปถึงเส้นทางของเกาะและเที่ยวบินต่างประเทศครับ ผมจะเลือกต้นทางเป็นดอนเมืองนะครับ ไปก็คือปลายทางนะครับ เดินทางจากดอนเมืองไปไหนนะครับ ก็คลิกที่คำว่าไปนะครับ แถบนี้ก็จะเจอเส้นทางต่างๆครับ ที่นกแอร์เขาบินเหมือนกัน เช่นจากดอนเมืองไปไหนบ้าง สุโขทัย สตูล ตรัง อุบลนะครับ อุดรมีเยอะนะครับ ผมจะเลือกเชียงใหม่แล้วกันนะครับ จากอุดรไปเชียง เอ่อ โทษทีครับ จากกรุงเทพ ซึ่งขึ้นที่สนามบินดอนเมืองไปเชียงใหม่ วันที่ออกเดินทาง สมมุติว่าผมจะเลือกวันเดินทางที่ไม่ใช่วันที่สอง จะเอาไปวันที่สิบตุลานะครับ ถ้าก็คลิกที่แถบนี้ออกเดินทาง จะมีปฏิทินป๊อปขึ้นมาครับ pop up ขึ้นมา ก็เลือกวันที่ท่านต้องการได้เลย อย่างผมจะไปวันที่สิบ ก็คลิกที่ตัวเลขสิบครับ เมื่อเสร็จปุ๊บก็กดคำว่าเสร็จที่อยู่มุมบนขวานะครับ เรียบร้อย จากนั้นถัดลงมาด้านล่างให้ท่านระบุจำนวนที่นั่งนะครับที่ต้องการจะซื้อนะครับ ด้านซ้ายเป็นผู้ใหญ่ด้านขวาเป็นเด็กนะครับ อย่างนกแอร์เนี่ยเขาจะจองได้เต็มที่นะครับ สูงสุด เก้า ที่นั่งต่อครั้งนะครับ ถ้าหากมากกว่าหนึ่ง ถ้าเรากดบวกไปเรื่อยๆครับ มันจะเต็มที่ที่เก้า ผมก็ไปคนเดียว แต่ถ้าหากท่านมีเด็ก เด็กโตเดินทางด้วยเด็กที่อายุระหว่าง สองถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็มาเลือกที่ช่องด้านขวา เต็มที่ เก้า เหมือนกัน แต่ตั๋วเด็กของนกแอร์นี้จะราคาเท่าผู้ใหญ่นะครับ เพราะนกแอร์เขาขายตั๋วเป็นที่นั่งนะครับไม่ได้ขายตามส่วนสูงหรืออายุ แต่ถ้าหากมีทารกที่อายุไม่ถึงสองขวบเดินทางด้วยอันนี้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เพียงแต่ ท่านต้องให้ทารกของท่านเนี่ย นั่งตักนะครับ อุ้มตลอดการเดินทางนะครับ ผมก็เลือกผู้ใหญ่หนึ่งคนนะครับ เมื่อเสร็จก็คลิกดำเนินการต่อที่อยู่มุมบนขวา เสร็จแล้วครับ วันที่ สิบ ตุลาคมจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ จะมีเที่ยวบิน ประมาณ แปด เที่ยวบินนะครับที่นับได้นะครับ เริ่มจากเที่ยวเช้าสุดเที่ยวแรกนะครับจนถึง เที่ยวสุดท้าย ท่านก็เลือกตามสบาย ผมจะลองเลือกเที่ยวบินเที่ยวแรกดูนะครับ ซึ่งเป็นเที่ยวบินที่ ดี ดี แปดสามศูนย์สอง เวลาออกจากกรุงเทพคือ เจ็ดโมงเช้าไปถึงเชียงใหม่ แปดโมงสิบ ตั๋วนกแอร์เขาจะมี สอง แบบครับ คือตั๋วแบบนกประหยัดและนกเปลี่ยนได้ นกประหยัดก็คือเป็นตั๋ว economy ปกติ ซึ่งถ้าหากท่านซื้อตั๋วแบบนกประหยัด แล้วต้องการจะเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เปลี่ยนวัน เปลี่ยนเวลา หรือเปลี่ยนชื่อ ท่านจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลงเบื้องต้น เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท นะครับ ซึ่งต่างจากนกเปลี่ยนได้ นกเปลี่ยนได้เนี่ย ชื่อก็บอกว่านกเปลี่ยนได้ เป็นตั๋วที่เอาไว้สำหรับผู้โดยสารที่ มีกำหนดการเดินทางที่ไม่แน่นอน คือซื้อแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยน มากกว่า สองหรือสาม ครั้ง จะเหมาะกับตั๋วแบบนกเปลี่ยนได้ เพราะว่า นกเปลี่ยนได้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเที่ยวบิน เปลี่ยนเวลาหรือเปลี่ยนชื่อผู้โดยสารโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมครับ แต่ค่าตั๋วก็จะแพงกว่านกประหยัดนะครับ ซึ่งเขาจะบวกไปแล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่มั่นใจว่าจะเปลี่ยน มากกว่า สอง ครั้ง ซื้อนกเปลี่ยนได้จะคุ้มกว่านะครับ ผมก็เลือกนกประหยัดนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง คลิกเข้าไปนะครับ ราคานี้จะเป็นราคาตั๋วเฉยๆนะครับ ยังไม่รวมค่าบริการภาษีสนามบินและอื่นๆนะครับ ให้ท่านคลิกคำว่าดำเนินการต่อ ซึ่งอยู่มุมบนขวาซะก่อนนะครับ ท่านก็จะเห็นราคาเบ็ดเสร็จที่ท่านต้องจ่ายจริงๆนะอย่างเที่ยวบินนี้ที่ผมเลือกราคารวมเบ็ดเสร็จนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตรงนี้อยากจะบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นราคา หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อสักครู่ครับเมื่อหน้าที่ผ่านมาหน้านี้ แล้วเรา ไม่ได้คลิกดำเนินการต่อ ปรากฏว่าเราจำราคาเนี่ยไปซื้อเองที่สนามบินอีกครั้ง พอถามว่าเที่ยวบิน แปดสามศูนย์สอง ดอนเมืองเชียงใหม่ราคาเท่าไหร่ พนักงานบอกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ท่านก็อาจจะงงว่าทำไมราคาไม่เท่ากับในเว็บไซต์หรือในแอปพลิเคชัน เพราะฉันเช็คมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นั่นเพราะว่าเรายังไม่ได้คลิกดำเนินการต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากต้องการทราบราคาที่แท้จริงนะครับของเที่ยวบินใดก็ตามของนกแอร์ให้คลิกดำเนินการต่อก่อนนะครับ แล้วมาเจอหน้านี้นี่คือราคาที่แท้จริง ราคานี้จะขายเท่ากันกับที่สนามบินและ call center นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่บอกว่าเราจะต้องเลือกการชำระเงิน โดยจะมี สอง แบบคือ หนึ่ง Counter Service และตู้ เอ ที เอ็ม สอง แบบบัตรเครดิตนะครับ ถ้าท่านมีบัตรเครดิตท่านก็คลิกที่บัตรเครดิตได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกังวลครับ ทุกวันนี้ง่าย จองตั๋วผ่านคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชัน ท่านไปจ่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้หรือตู้ เอ ที เอ็ม อย่างวันนี้ผมจะเลือก Counter Service นะครับ ในการชำระเงิน และจะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าช่องทางนี้สำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น ถ้าใช่เราก็กดใช่นะครับ แล้วเขาจะทวนเที่ยวบินครับว่าเที่ยวไป สิบ ตุลาคม ดี ดี แปดสามศูนย์สอง กรุงเทพนะครับ ไปเชียงใหม่ เวลาออกคือ เจ็ดโมงตรง เวลาถึงเชียงใหม่คือ แปดโมงสิบ ราคารวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าหากท่านเลือกชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส เขาจะแจ้งค่าธรรมเนียมว่า เคาน์เตอร์เซอร์วิส plus สามสิบสอง บาทที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แต่ถ้าไปที่ เอ ที เอ็ม ท่านจะต้องจ่ายเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด บาท เรียบร้อย จากนั้นก็คลิกดำเนินการต่อที่อยู่มุมบนขวาอีกครั้ง หน้านี้จะเป็นหน้าที่ให้เราใส่ชื่อผู้เดินทางนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัว ท่านก็เริ่มที่ title name หรือคำนำหน้าชื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้ชาย ผู้หญิง นาง นางสาว หรือพระสงฆ์นะครับ ผู้ชายก็ Mister Miss ก็นางสาว Missus นาง Monk พระสงฆ์นะครับ ผมจะสมมุติชื่อขึ้นมาคือเกษมศักดิ์แล้วกันนะครับ เกษมศักดิ์ การสะกดชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอให้ท่านคิดว่าสะกดให้พ้องเสียงนะครับ กับภาษาอังกฤษก็พอ ภาษาไทยชื่อไทยของของเราเนี่ย สะกดเป็นภาษาอังกฤษได้ทุกชื่อครับ ผมรับรอง ก็สะกดตามบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ที่เขาพิมพ์มาครับจะง่าย ผมชื่อเกษมศักดิ์นามสกุลแก่นดีนะครับ K A N D E E บรรทัดถัดมานะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าเพิ่มน้ำหนักกระเป๋า ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าสายการบินนกแอร์นะครับ จะให้โควต้าน้ำหนักกระเป๋า สิบห้า กิโลสำหรับโหลดใต้ท้องเครื่องฟรีอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าหากท่านมั่นใจว่าวันที่เดินทางกระเป๋าจะเกิน สิบห้า กิโลแน่นอน ท่านก็มาซื้อเพิ่มพร้อมๆตั๋วก่อนก็ได้ เพราะจะประหยัดกว่าการที่จะไปถูกชาร์จที่สนามบิน ยกตัวอย่าง ถ้าหากท่านคิดว่าท่านจะโหลดกระเป๋า สามสิบ กิโล มีฟรีอยู่แล้ว สิบห้า ถูกไหมครับ ถ้าต้องเพิ่มอีก สิบห้า กิโล เพื่อจะให้ครบ สามสิบ ท่านก็คลิกที่ตัวกระเป๋านะครับ ตรงนี้ขึ้นมา จะมีแถบน้ำหนักให้ซื้อเพิ่ม อย่างเราต้องการเพิ่มอีก สิบห้า กิโล ท่านก็คลิกที่เพิ่ม สิบห้า กิโล เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากเราถูกชาร์จเพิ่มที่สนามบิน สิบห้า กิโล เขาจะคิดกิโลละ สองร้อย นะครับ นั่นแปลว่า สิบห้า คูณ สองร้อย ก็เท่ากับ สามพัน บาท ซึ่งแพงกว่า ห้าร้อย ที่เราซื้อล่วงหน้าแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของของการซื้อกระเป๋าล่วงหน้าได้ ครับแต่ผมจะไม่ไม่รับน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มผมก็คลิกคำว่าไม่รับน้ำหนักกระเป๋า นะครับ ราคาก็จะไม่ถูกรวมเข้าไปต่อมาด้านล่างคือนกชัวร์ นกชัวร์คือประกันภัยการเดินทางโดยปกติแล้วตั๋วเครื่องบินของทุกสายการบินจะมีประกันภัยอยู่แล้วแหละครับแต่ว่านี่คือประกันภัยแบบ double หรือหรือเพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ นกแอร์เขาขายหกสิบห้าบาทผม แจ้งว่าไม่รับนะครับก็คลิกที่ไม่รับ เรียบร้อยต่อมาข้อมูลสำหรับการติดต่อ ครับผมก็ใส่อีเมลและโทรเบอร์โทรศัพท์มือถือเข้าไปหากท่านไหนไม่มีอีเมลก็ใส่อีเมลปลอมก็ได้ครับผมก็ใส่เข้าไปเนี่ยคือไม่ใช่อีเมลจริงนะอันนี้โทรศัพท์มือถือผมก็ create ขึ้นมาครับเป็นตัวเลขมั่วๆเข้านะครับ จำเป็นที่ต้องใส่ เบอร์โทรศัพท์มือถือเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเช่นเที่ยวบิน delay หรือยกเลิกเขาจะติดต่อท่านผ่านเบอร์โทรที่ให้ไว้ นะครับ เรียบร้อยผมก็คลิกดำเนินการต่อ เขา ขึ้นว่า pop-up ว่าให้เราบันทึกข้อมูลนะครับ เรียบร้อยหน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญมากครับจะเป็นหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขตรงนี้ถ้าหาก ท่านท่านไหนก็ตามที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินหรือเคยขึ้นไม่บ่อยและไม่มั่นใจในกฎการบินต่างๆแนะนำว่าให้เข้ามาอ่าน แนะนำว่าให้เข้ามาอ่าน ข้อเงื่อนไขนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจการเดินทางที่ที่ที่แท้จริงว่าการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น หากเราตั้งครรภ์นะครับมันจะมีกฎข้อหนึ่งที่บอกว่าข้อ หกจุดสี่ บอกว่าผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์นะครับอายุ ยี่สิบแปด สัปดาห์ นะครับต่ำกว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์ก็ ขึ้นเครื่องได้โดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์แต่ถ้ามีอายุครรภ์ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก สัปดาห์ผู้โดยสารจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ที่ระบุว่าสามารถขึ้นเครื่องบินได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าอายุมากกว่า สามสิบหก สัปดาห์สายการบินจะต้องปฏิเสธการให้บริการเพราะ มีผลต่อความปลอดภัยของเด็กในครรภ์ของท่านนะครับก็คือ แปด เดือนแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนด นะครับบนเครื่องแน่นอนเขาก็ห้าม หรือสัมสัมภาระต่างๆของมีค่านะฮะ ที่แตกหักง่ายยกตัวอย่างหากท่านโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องแต่มีทรัพย์สินมีค่าเช่นเงินเครื่องประดับทองแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอันเนี้ยแนะนำว่าให้ถือติดตัวนะครับพนักงานเขาจะถามแล้วว่ามีหรือเปล่าเพราะเสี่ยงต่อการเสียหายหรือสูญหายได้นะครับอันนี้สายการบินจะไม่รับผิดชอบนะครับ เมื่อท่านยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดท่านก็คลิกคำว่ายอมรับซึ่งอยู่มุมบนขวาเหมือนเดิม มันก็จะมาหน้าจอนี้ว่า confirm ว่าท่านได้จองตั๋วดังกล่าวเพราะฉะนั้นถ้าถูกต้องให้กดยืนยันนะครับ อ๋อนิดนึงครับถ้าหากท่านจองตั๋วเวลาออกกี่โมงให้ท่านไปถึงสนามบินเพื่อเช็คอินก่อนอย่างน้อยสองชั่วโมงนะครับหรือช้าสุดไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาเครื่องออกเนื่องจากต้องมีพิธีการเช็คอินและรายละเอียดต่างๆมากมายเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยนะครับงั้นให้ท่านไปก่อนถ้าไปหลังจาก เเวลาปิดเคาน์เตอร์ซึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่ออกเนี่ยเขาก็จะไม่รับนะครับแล้วก็ยืนยัน ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ อ่ายืนยันเสร็จ นะครับ หน้านี้จะเป็นการบอกข้อมูลการชำระเงินนะครับ เมื่อผมเลือกช่องทางชำระเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิส ผมจะต้องเอารหัสชำระเงินเนี่ยที่มีตัวเลขว่า ห้าห้าหนึ่งเก้า สองแปดเก้าศูนย์ นำไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เพื่อบอกว่าผมจองตั๋วนกแอร์ผ่านแอปพลิเคชันมาแล้ว และผมจะมาจ่ายเงินนะครับ นี่คือ ขั้นตอนเสร็จสิ้นนะครับของการจองตั๋วผ่านแอปพลิเคชันนกแอร์นะครับ แต่จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าท่านต้องไปชำระเงินก่อน สาม ตุลาเวลา สิบโมงห้าสิบเอ็ด นั่นแปลว่ามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากการจองที่ต้องจ่ายให้ทัน ถ้าท่านไปจ่ายช้ากว่ากำหนด ครับ ระบบก็จะไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าหากมั่นใจแล้วว่าไปไม่ทันแน่ๆ ท่านก็ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปจ่าย ก็แค่จองใหม่นะครับ ระบบ จะลบข้อมูลของท่านออกออกไปอยู่แล้วจากเที่ยวบินนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย นะครับ ขอบคุณนะครับที่ ชมวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านในการจองตั๋วเครื่องบินและง่ายในการที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินของนกแอร์ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆนะครับ ท่านสามารถเขียนลงไปคอมเมนต์ได้แล้วผมจะเข้ามาตอบอีกครั้ง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ